กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับ และสวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้มาอยู่กับนาย MAOMAEW GAMER ในเกม Ark Survival Evolved เว้ยโอเค โอ้โหโอเคครับผม วันนี้นาย MAOMAEW GAMER ก็จะพาไปเที่ยวแดนหิมะกันนะครับ ก่อนไปชมใครที่ยังไม่ได้ติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับผู้ชมเก่าและผู้ชมใหม่ ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่รับชมโอเค วันนี้ผมก็จะพาไปทัวร์แดนหิมะนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่ค่อยได้ไปกันนะแดนหิมะ นานๆทีนะครับที่จะไปแดนหิมะ อันนี้ผมก็ปิ้งเนื้อไว้กิน โอ้โห สุกหมดแล้ว ตอนนี้อุปกรณ์ผมก็ค่อนข้างที่จะเตรียมพร้อมมากนะครับ kibble โอ้โห เตรียมมาหลายชนิดมากๆเลยนะครับผม บ้านใหม่ผมก็สะดวกสบายนะครับ ชิลๆเหมือนแบบได้มาพักบ้านตากอากาศนะครับ โอเค สัตว์ที่ผมจะเอาไปก็ หนึ่งเลยนะ ผมว่าจะ ขี่ raptor ไป แล้วก็จะพกตัวบินไปด้วยสักตัวหนึ่งนะครับ แต่ตัวบินนี่ผมน่าจะเอาเป็น griffin ไปนะครับผมเพื่อง่ายต่อการจับสัตว์ ไหนๆเจ้าตัวนี้นี่เจ้าอาคีนะครับผม อาคีตอนนี้ก็ไม่มีอะไรอยู่ในนี้เลย เอาอาคีไปแล้วง่ายสุดแถมไม่ต้องใช้อาร์ด้วยนะครับสำหรับเจ้าอาคี โอเค ตอนนี้ก็ ช่องของ MAOMAEW GAMER นะครับ ก็มีผู้ติดตาม 70 กว่าคนแล้วนะครับผม ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ที่เข้ามาติดตามคนเก่าที่ยังอยู่ก็ขอบคุณนะครับผมสำหรับคนใหม่ที่เข้ามาก็ขอบคุณเหมือนกันนะครับผมที่ให้การสนับสนุนนาย MAOMAEW GAMER นาย MAOMAEW GAMER ก็จะตั้งใจนะครับผมตั้งใจทำอย่างสุดฝีมือเลย ทั้งที่ตั้งใจทุกวันอยู่แล้วก็เถอะนะครับก็จะตั้งใจมากขึ้นไปกว่าเก่านะครับผม โอเค เพื่อไม่ให้ พ่อแม่พี่น้องทุกคนผิดหวัง ไหนผมก็จะเอาเจ้าทารันทูล่าไปด้วย ของเยอะไหมเนี่ยไม่เยอะนะครับผม แล้วก็ไม่ได้ใส่อานด้วย เผื่อว่าเจอตัวโหดนะครับ เอาไปด้วยซะเลย นี่ อะไรนะ ตรงนั้นมี airdrop ด้วยแถวบ้านผม แล้วก็ผมจะขี่เป็นเจ้านี่ไปนะครับ ยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยนะ ไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อว่าอะไรเหมือนกัน ใส่อานก่อน โอเค ไป ลุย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  เดินไปนะครับผมวันนี้ชิวๆ นานๆทีได้ขี่ raptor บ้างก็ดีเหมือนกัน เปิดกล้องก่อน โอเค เราก็ต้องอ้อมไปทางนู้นนะครับ ออกประตูนู้นน่าจะดีกว่านะ ไปออกประตูนู้นกันดีกว่า ขออภัยนะครับสำหรับเครื่องคอมที่มันค่อนข้างที่จะแหลก ตอนนี้ผมก็ปรับภาพนะในระดับที่ ต่ำนะ ต่ำอยู่นะครับ ประมาณมีเดียม แต่ก็อยากจะให้แบบพ่อแม่พี่น้องได้ชมภาพที่สวยๆกันนะครับผม แต่มันก็อาจจะแหลกบ้างนิดหน่อย โอเค งั้นระหว่างนี้ที่ผมเดินทางถ้ายังไม่เจอตัวอะไรเราตัดไปเลยดีกว่านะครับ เอาละครับผม ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะวุ่นวาย โอ้ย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  พูดถึงวุ่นวายก็มาเลย ช่วยพ่อด้วยลูก โอ้ย โจมตีมัน โจมตีมัน กัดมัน โอ้โห เมื่อกี้นี้ผมเห็นหนวดปลาหมึกแถวๆนี้นะว่าจะมาซื้อหมึกกินสักหน่อยนะครับ <laughs> มันไปไหนแล้ววะ โอ้ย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  โอ้โห อะไรก็ไม่รู้นะครับผม มันเหมือนว่าจะ tame แบบ passive นะครับ โอ้แต่ดูอนุภาคมันอะไรวะเนี่ย มันกินซันเฟอร์ของมังกรนะครับผม ผมมีหรือเปล่าวะ ไม่มีเลยวะทุกคนซันเฟอร์ของมังกร แถวนี้มีมังกรสักตัวไหมนะ อันนั้นคือตัวอะไรเนี่ย โอ้โหโหอันนั้นคือของใหญ่นะครับผม เจ้าตัวนี้น่าสนใจนะ ก็แบบ เป็นเหมือนไดโนเสาร์ใหม่นะครับผม ผมก็ไม่รู้วิธี tame วิธีจับของมันเหมือนกัน แต่ว่าดูเหมือนมันจะโจมตีผมนะ เอางี้ จะลอง tame หรือจะลองจับหรือจะลองฆ่ามันดีวะทุกคน ถ้าผมลงจากตัวแบบ ไอ้เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ น่ากลัวมากเลยนะครับ ผมกำลังจะบอกว่า โอ้ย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  โหตกได้ด้วย ไม่ต้องรอให้ลงจากหลังเลยนะครับ ตกครับผม โอ้โห อะไรวะเนี่ย ลูกพ่ออยู่ไหนแล้ว โอ้โห ปิวไกลมาก เอาขาโนอีก โอ้โห ยุ่งยากมากเลยครับผม ตอนนี้ก็สัมผัสประสบการณ์ใหม่นะครับ ท้องฟ้าเป็นสีม่วง <laughs> แล้วไปไหนเนี่ย ลูกชายผมเนี่ย ลูกชายหรือลูกสาววะ ลูกชายนะครับผม ไอ้เจ้าสไปโนบวกแรปเตอร์ของผมไปไหนแล้วล่ะ โอ้โห น่าจะกำลังกัด กับเจ้าปลาไหลพวกนี้นะครับ ซอยนัวมาก มันเหมือนว่ามันจะจับลูกผมเอาไว้นะครับ โอ้โห โอ้โห ขึ้นมาก่อน โอเคครับผม ตอนนี้เราก็หลุดออกมาจากดงนั้นได้แล้วนะครับ มันก็ตีไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็หลุดออกมาจากตรงนั้นได้แล้วนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันคืออะไร แล้วก็มันก็มีหลายตัวมากเลยนะครับ มีหลายหมึกมาก ผมเรียกเป็นหมึกแล้วกัน ใช่ มีหลายหมึกมากเลย ตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้วิธีที่จะจัดการกับมันนะครับผม เอาเป็นว่าเราไปหาเป้าหมายหลักของเรากันเลยดีกว่า โอเค แล้วก็จะไปทัวร์แดนหิมะกันต่อนะครับ น่ากลัวมากเลยนะครับเนี่ย ถ้าผมแบบไม่ได้ขี่เจ้าสไปโนแรปเตอร์มาเนี่ย ค่อนข้างที่จะน่ากลัวเลยนะครับผม โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็ได้เจอกับตัวที่ถูกใจ เอ้ย แต่ไอตัวนั้นไม่ใช่นี่หว่า เดี๋ยว ทำไมมีคิงคองมาเกิดแถวๆบริเวณนี้กัน ตอนนี้ผมก็ได้เจอเจ้าตัวที่ถูกใจแล้วนะครับ ก็คือไอ้เจ้าตัวนั้นนะ เวล 20 นะครับ เป็นตัวเมีย ค่าสลบประมาณ 600,000 ผมอยากได้มานานแล้วนะครับสำหรับไอ้เจ้าแรปเตอร์มีปีกตัวนั้น วันนี้ก็ได้เจอสักทีนะ เลเวลก็กำลังน่ารักนะครับผมค่าสลบก็ไม่มาก เอาเป็นว่าผมก็จะจับเจ้าตัวนั้นเลยแล้วกันนะครับผมโอเคแล้วก็จะ เปลี่ยนก่อน ตอนนี้เราขี่แรปเตอร์อยู่นะครับเราก็จะเปลี่ยนเป็นกิฟฟินดีกว่าเพื่อความจับง่ายนะครับผม โอ้ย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  ปิวเจอ skill ของคาโน่นะครับ ปิวเลยมาดิมาดิมาดิ บอกเลยสู้ไม่ถอย จะว่าไปผมก็ยังไม่ได้แบบสะสมแบบคอลเลกชันของแรปเตอร์เลยนะที่มันจะมีสไปโนแรปเตอร์คาโนแรปเตอร์อะไรพวกนี้ น่าจะเป็นคลิปหน้านะครับเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะ โอเคตอนนี้แล้วก็อะไรวะเนี่ยตัวอะไรอีกวะ หมีนะครับผม มาได้ไงวะเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอีกวะน่ะ ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะวุ่นวายนะครับผม โอเคมานี่ก่อนมานี่ก่อน มานี่ก่อนหนุ่ม โอ้โหหนุ่มรีเลือดนะครับ โอ้โห วุ่นวายจริงๆนะครับผมเพราะว่าเจ้าคิงคองมันก็เริ่มใกล้เราขึ้นมาทุกทีนะครับ เราคงไม่น่าจะไปแถบโซนนั้นได้แล้วนะครับผม วันนี้คือแบบเที่ยวไปเที่ยวมาดูจากทรงผมไม่น่าจะได้สักตัวว่ะ เดี๋ยวก็จับแรปเตอร์ไปแทนเลยดีไหม ตอนนั้นผมก็ไปไม่ถึงแล้วนะครับ เอ้ยเจ้าคิงคองตัวนั้นเหมือนจะโดนเล่นงานแทนว่ะ ศึกเล็บยาวกับคิงคองนะครับคิงคองนี่ค่อนข้างที่จะตีแรงมากๆเลยนะครับผมส่วนเล็บยาวนี่ก็ค่อนข้างที่จะอึดถึกทนนานนะครับ โอเคผมก็จะเฝ้าชมการต่อสู้นี้นะครับเผื่อจะได้รับของ drop ฟรี <laughs> สายฟรีนะครับผมโอเค เอาละครับผมหลังจากที่ผมชมการต่อสู้นี้มาสักพักหนึ่งนะครับเหมือนเจ้าคองจะแพ้นะครับผม เลือดตอนนี้ก็ลดลงไปเยอะเลย ตอนนี้ผมก็เป็นผู้ชมอยู่ข้างบนนี้นะครับก็ไม่รู้ว่าจะโดนลูกหลงอะไรหรือเปล่าแต่คือแบบเข้าใจอารมณ์แบบความอยากได้ของแต่แบบฆ่าเองไม่ได้ไหม มันเป็นอย่างนั้นนะครับผมเอามึงอย่าเดี๋ยวกูตกโอ้โห กูตกแล้วไง แต่ยังไงผมก็ยังเอ้ยลูกกระสุนผ่านหน้า เอ้ยอย่าเพิ่งขี้นุ่ม โอ้โหแค่โดนเศษกระสุนไปก็เจ็บมากเลยนะครับผม โอเคตอนนี้เจ้าคิงคองก็แพ้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมก็ได้ของอะไรมาด้วย เหมือนจะเป็นคิงคอง ปลดล็อกคิงคองอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ว่าก็คือโชคดีนะครับที่เราได้มาอยู่ตรงนี้ เพราะว่าถ้าเราฆ่าเองนี่คือแบบไม่ไหวนะครับ เพราะผมก็เคยลองฆ่าแล้วค่อนข้างที่จะ ยากมากนะครับผมไหนดูซิเราได้อะไรมั่งก็จะได้ element นะครับ เราก็ได้อะไรเนี่ย อังเคโลเจน แล้วก็ได้โอ้ได้นี้ด้วยนะครับผม summon นะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นแบบ summon มา tame หรือว่า summon มาฆ่าแล้วค่อย tame นะครับ แต่ไงก็ควรจะเก็บไว้ก่อนนะครับผม สำหรับเจ้าอันนี้ ผมก็ได้เจ้านี่มาด้วยนะครับผมเป็นเจนนะครับ เอาไว้ craft แบบว่าสำหรับตัวโหดๆต่างๆมากมายนะครับผม โอเค ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับ ที่เราได้รอ จะรอช้าแต่ก็ได้รอนะครับผม ตอนนี้ผมก็อยากลงไปแทะซากมากๆเลย แต่ก็ไม่รู้ว่าจะแทะได้หรือเปล่า ไอตัวนั้นมัน เลือดประมาณ หลักแสน ผมน่าจะไหวอยู่นะ เพราะว่าตัวผมมันเป็นตัวกลายพันธุ์นะครับผม ธาตุกลายพันธุ์นี่ก็น่าจะไหว โอ้ไหวอยู่แหล้ว ขอแค่อย่ามี skill ทำให้กูสลบ ขอลองมาแทะหน่อยนะครับผม โอ้ก็ได้ชิ้นส่วน ได้หนังของเจ้าพวกทาสมาเต็มเลยนะครับ โอเค กว่าจะได้ไปดินแดนน้ำแข็งก็ปาไปน่าจะ20กว่านาทีนะครับผม part นี้น่าจะเป็น part ท่องเที่ยวแทนนะครับ ดูจากทรงไม่ได้ทำอะไรเลยครับผม พาเที่ยวเพราะปกติเนี่ย ถ้าเราแบบเราบินนะครับ เราก็จะได้เห็นแต่มุมมองข้างบนฟ้านะครับ ไม่ได้มาสัมผัสกับวิถีชาวโลกแบบพื้นดินนะครับผมที่จะเสี่ยงอันตรายนู่นนี่นั่น ตอนนี้ผมก็ติดพิษของเล็บยาวนะครับ โลกก็จะหมองหม่นไปหน่อย ไม่ได้เศร้าแต่แบบว่าโลกเนี่ยแบบหมองหม่นเหมือนคนเศร้าเลยนะครับ อยากจะเอาแบบผ้าชุบน้ำมาเช็ดเหลือเกิน <laughs> แต่ว่ามันก็ไม่ใช่กระจกนะครับผม โอเค ตอนนี้ก็สว่างกระจ่างใสแล้วนะครับผม เราจะได้ฤกษ์งามยามดีจับตัวโหดๆสักทีนะครับ อันนี้ก็เป็น Epic Spino นะครับผม แต่ว่ามันเป็นผู้ชายไง ผมอยากได้ตัวเมีย อยากได้ผู้หญิง อยากได้ลูกสาวนะครับผม เพราะว่าจะได้แบบมีไข่ เอามาให้ผมต่อยอดนะครับ ตัวที่ผมจะเลือกจับก็จะขอเป็นลูกสาวแล้วกันนะครับผม โอเค ทางนี้น่าจะขึ้นได้ แล้วก็จะขึ้นจากทางด้านนี้เลยนะครับ โอ้ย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  อันนั้นคือ ตั๊กแตนนะครับ อุ้ย ตั๊กแตนก็น่าจับว่ะ <laughs> กำลังจะบอกเลยว่าแบบจะจับลูกสาวนะครับ แต่คือตั๊กแตนมันเท่ไง มันดูมันเท่นะครับผม เพราะว่าบ้านเราก็ยังไม่มีตั๊กแตนเลยสักตัวหนึ่ง ถ้ามีตัวนี้ก็น่าจะมันดีนะครับ ไหนดูค่าสลบดิ ค่าสลบมา100,000เอาตัวนี้เลยแล้วกันนะครับผม ได้เลิกงามยามดีแล้ว ตอนนี้มันก็มาจู่โจมผมนะครับ แต่ว่าผมก็ต้องตั้งไอ้นี่ก่อน raptor ผมเป็น passive ก่อนนะครับ ตอนนี้น่าจะตั้งไม่ทัน เดี๋ยวนึงนะลงก่อน ลง แล้วก็กดตัวไหนนะ โอเค passive แล้วนะครับ พอกูจะ passive มันก็มีตัวอะไรมาไงทุกคน น่าจะให้ raptor เราแทงไปนะครับ แล้วผมก็จะตี เอามีมังกรมาอีก โอ้โห เดี๋ยว วุ่นวาย Gaming อีสปอร์ตนะครับ เดี๋ยว มาไกลๆก่อน มังกรเนี่ยอย่าพึ่งได้ไหม ขอร้อง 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 พี่โดดสูงนะน้อง กะว่า part นี้จะมาพาจับแหลกนะครับผม แต่ดูจากทรงน่าจะได้จับตัวเดียว โอเคไม่เป็นไร มาหนุ่ม โอเค ตอนนี้เหยื่อก็ติดเบ็ดแล้วนะครับ มาตีกับ raptor ของผม ผมก็ยิงไปเลย ขออย่างเดียวอย่ายิงโดนขาลูกตัวเองนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวร่วง raptor ผมนี่สบายสบายนะครับ ไม่สลบแล้วก็ไม่ตายด้วย แต่ไอตัวเนี้ยเองต้องสลบ ไป เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเริ่มหนีแล้วนะครับผม แต่ผมก็ไม่ให้หนี ยิงดอกสุดท้ายเข้าที่ตูดครับผม โอเค เรียบร้อย โอ้โห ตอนนี้ผมหนัก ค่อนข้างที่จะหนักมากเลยนะครับ หนักอะไรก็ไม่รู้ว่า เดี๋ยวอันโลตรงนั้นต้องเคลียร์ก่อนนะครับ ไม่งั้น ยุ่งยากในภายหลังชัวร์ จากประสบการณ์นะครับผม ถ้าไม่รีบเคลียร์เนี่ยปล่อยไว้ก่อนบอกเลย เสียของนะครับ โอเค ผมก็จะเดินเอากิบเบิลไป tame เลยนะครับผม เอา ไปไม่ถึง กิบเบิล epic นะครับ โอเค ใส่ไปเลย อ้าว ได้อย่างรวดเร็วนะครับผม โอเค ผมก็จะเก็บใส่โปเกบอลไว้ก่อนนะ ตอนนี้ผมมีโปเกบอลว่างอยู่แค่2อันนะครับ ผมก็จะใส่ไว้ สัก2ตัว ก็คือเหลืออีกตัวหนึ่งโควต้าเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับ คลิปนี้น่าจะจับได้แค่2ตัวเท่านั้น โอเค ตอนนี้ของผมค่อนข้างจะเต็มนะ ขอทิ้งอะไรที่มันไม่จำเป็นก่อนแล้วกัน หลังจากที่กำลังจะเทม เอ้ย <laughs> หลังจากที่กำลังจะทิ้งอะไรที่ไม่จำเป็น ผมก็โดนเล่นงานอีกแก ก็สนุกดีเหมือนกันนะครับ ได้มาเล่นแบบบกๆอะไรแบบนี้ ได้โดนอะไรน่ากลัวน่ากลัว อันนั้นคืออะไรวะน่ะ แพนโกลินไวเวิร์นเฮ้ยน่าสนใจว่ะทุกคน คือมันก็ค่าสลบไม่ได้เยอะนะ จับไปแบบประดับตกแต่งบ้านนะครับผมแต่เวลน้อยเหลือเกิน คือเราก็มีสิทธิ์เลือกตัวเวลเยอะๆนะครับ แต่ผมจะเอาแบบว่าเวลเยอะๆแล้วกันนะ ก็ดูแล้วมันน่าจะหาง่ายนะครับผมเห็นหลายรอบแล้วแต่ก็ยังไม่ได้จับสักทีโอเคครับผมตอนนี้ผมก็เคลียร์ของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เวลานานสักหน่อยนะ เพราะว่าแบบว่า <laughs> ของอะไรไม่รู้ ทุกคนเป็นเหมือนผมแม้ผมแบบเวลาเล่นเกมนะผมชอบแบบเคลียร์กระเป๋าของตัวเองให้มันแบบว่างๆอะครับไม่รู้เป็นโรคอะไรเหมือนกัน ที่ผมมา EP นี้ก็คืออยากจะได้ หมาป่าสักตัวหนึ่งนะครับผม เฮ้ยเจอพารานอยทีเล็กว่ะ ยังไม่เอานะครับ คลิปนี้ก็อยากจะได้เป็นหมาป่าจริงๆนะครับสักตัวหนึ่งทีเล็กก็ขอเอาเป็นเวลสูงๆหน่อยนะครับ ว่าเวลตอนนี้มันค่อนข้างที่จะต่ำเกินไป เหมือนผมจะมาผิดทางนะครับผมโอเคแล้วก็ขึ้นไปใหม่ อ๋อขึ้นไม่ได้ขึ้นได้แล้ว มันจะต้องไปอีกทางหนึ่ง ก็คือทางนี้ อ้าวใช่ทางนี้ป่าวะ ทางไหนกันแน่วะเนี่ยทางนู้นนะครับผมทางนู้น โอเคครับผมหลังจากที่ผมวิ่งด้วยความไวเหนือแสงมาตอนนี้ผมก็ถึงดินแดนหิมะแล้วนะครับผมก็วิ่งมาอย่างเดียวเลยครับอย่างกับแบบ The Flash อะ ตอนนี้มันก็มืดแล้วนะครับเพราะผมเร่งเวลามาเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เพราะว่าผมวิ่งทะลุเวลามา เอาเป็นว่ารอตอนเช้ากันละกันนะครับผม เอาละครับตอนนี้เราก็มายังดินแดนหมาป่าแล้วนะครับเหมือนผมจะเจอ หนึ่งตัวนะเป็นหมาป่าพารานอยนะครับเพราะว่าผมเห็นแบบ มันเป็นออกน้ำแข็งน้ำแข็งนะครับผมโอเคซึ่งตรงตามที่เราต้องการพอดี ถึงมันจะไม่ออกลูกเป็นไข่นะครับแต่ว่าก็คือความเท่อะเนาะ เพราะว่าไม่แน่ผมอาจจะมีโปรเจกต์ที่จะย้ายบ้านมาอยู่ทางฝั่งนี้ด้วยนะครับเอาไว้เป็นบ้านพักตากอากาศหลังที่3นะครับผมไหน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 หายไปไหนแล้ววะ โอ้มันล่องหนได้หรือเปล่าเนี่ย หาไม่เจอแล้วครับทุกคน สงสัยมันยังมืดเกินไปนะผมก็จะเดินเดินวิ่งวิ่งไปก่อนรอให้มันเช้าเอ้าเจอแล้วนี่หว่ากัดตูดกูอยู่ โหมี2ตัวเลยนะครับผม ตอนนี้ผมก็วิ่งติดขือเพราะผมยังไม่อยากให้มันตายนะ ก็เป็นเวล20ทั้งคู่นะครับผม ผมยังไม่เอาแล้วกันเพราะว่าโซนเนี้ยหมาป่ามันค่อนข้างจะเยอะนะครับหาไม่ยากนะครับเวลเยอะกว่านี้เราก็ไหนๆก็กิบเบิลนะครับหายากแล้วก็เอาสักเวลโหดๆหน่อยแล้วกันนะเพื่อที่จะเอาไปแบบเล่นมันๆนะครับผมก็จะขอเลือกเป็นเวล เยอะกว่านี้หน่อยละกันตรงนี้ก็มีมังกรด้วยนะครับแล้วก็มีสัตว์อะไรนักหนาก็ไม่รู้เยอะแยะมากมาย มังกรนี่เราก็ยังจับกันไม่ได้นะครับผม มีนกฮูกด้วย เขาก็ไม่ได้สนใจเราเนาะเหมือนแบบชาวบ้านเขาทะเลาะกันเราก็แค่เดินผ่านไปนะครับผมเราก็ไม่ต้องไปตีกับเขา โอ้ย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  ตรงนี้มันแสงสีอะไรวะเนี่ย โหเสียงแบบนี้เจออีกแล้วนะครับผมไอ้คิงคองตัวเก่าตัวเดิม โอ้โหมันอยู่ตรงนี้เลยนี่หว่า วันนี้ผมน่าจะคงไม่ได้หมาป่าหรอกว่าวันนี้ดูจากทรง เพราะว่าผมค่อนข้างจะแบบเลือกนะครับผม ก็เลยน่าจะยังไม่ได้สักทีแต่ว่าไอหมูตัวนี้แม่งน่าสนใจว่าหมูเขียว อยู่กับ พารานอยอาเจนนะครับ แล้วก็กับหมู หมูตัวนี้สวยดีว่ะ เดี๋ยวช่วยเคลียร์เดี๋ยวช่วยเคลียร์เดี๋ยวช่วยเคลียร์ ช่วยเคลียร์ครับช่วยเคลียร์ แรปเตอร์ผมก็ไม่ใช่ว่าจะตีแรงมากนะครับผมตีอยู่แค่ประมาณ 20,000 กว่าๆแต่เราก็สู้ชีวิตนะครับ สู้ชีวิต โดดอย่างเดียว <laughs> กูไม่รู้จะเอาท่าอะไรท่าโดดแม่งแรงดีนะครับผมเอ้ยท่าไม่โดดแรงกว่านี่หว่า ถ้าแบบขวนๆนี่แรงกว่านะ อ้าวบอกเลยผมว่าผมต้องปรับค่าหิวลงสักหน่อยนึงแล้วนะครับเพราะว่าไดโนเสาร์ผมนี่มัน ชอบหิวแล้วมันก็ชอบขี้นะครับผมอุ้ย ของตัวนั้นมองหน้าตาเราไม่ค่อย ไม่ค่อยเหมือนแบบเป็นมิตรกันเท่าไหร่เลย โอ้ยตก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 นะครับผมเอ้ย นี่วัดประสิทธิภาพของเจ้าแรปเตอร์นะครับตกจากที่สูงไม่เป็นไร ว่าผมกำลังจะได้อยากได้คอสเซลใหม่พอดีนะครับตัวนั้นเป็นคอสเซลเทคนะครับผม น่าสนใจน่าสนใจแต่ว่ามันก็สำหรับผมนะผมว่ามันไม่ต่างจากแบบคอเซล epic สักเท่าไหร่เอ้ยมันต่างจากคอเซล epic นะครับผม เอ้ยทำไมมันเจอแต่แบบว่าเวล20วะไอ้พารานอยหมาป่า ไม่เข้าใจเลยนะครับผม ขอสักเวล50ขึ้นได้ไหม ขอได้ไหม โอ้ยเจ้าตัวมีขนผมชอบ ทีเล็กมีขนนะครับ น่ารักน่ารักดูอบอุ่นมาก เราก็เดินหาหมาป่ากันต่อเลยนะครับผมคลิปนี้นานเท่าไหร่ก็ นั่นแหละครับตามนั้นเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับโอ้ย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 ตอนนี้เราเจอ2เทพมาอยู่ด้วยกันก็คือมังกรกับโดโดเล็กซี่นะครับ เหมือนจอดคุยกันนะครับน่าจะเกิดแถวๆนี้นะครับเราก็จะจำจุดเอาไว้นะ แล้วเดี๋ยวไว้แบบ EP ไหนที่เรามีของครบเราค่อยมาจับกันนะครับผม ได้จับแน่ครับได้จับแน่ไม่ต้องห่วงนะ โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ได้มาเจอกับเจ้าตัวที่ผมอยากจะได้อยู่พอดีเหมือนกันนะครับ เวลมันก็ค่อนข้างเยอะมากๆเลยเยอะจนน่ากลัวเลยนะครับค่าสลบก็ประมาณ2 ล้านนะครับผม EP นี้ผมก็ว่าจะจับให้ได้นะครับผม ผมก็ว่าจะจับให้ได้เลย โอ้ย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  นกตัวเล็กตัวน้อยนะครับมาบินวนผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องการอะไรนะก็คือตัวที่ผมอยากได้ก็จะเป็นเจ้านี่นะครับผมเจ้าแรปเตอร์มีขนนะครับ โอเค ถ้าขังมันก็จะง่ายกว่านะ แต่ว่าคลิปนี้น่าจะนานไปนะสำหรับไอ้ EP นี้ โอเคครับ เอาแบบนี้แล้วกัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมแปะไว้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ไว้เดี๋ยว EP หน้าผมจะจับให้นะครับ สำหรับไอ้เจ้าตัวแรปเตอร์มีขนนะครับผม สำหรับ EP นี้ก็คงต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เอาเอ้ยตัวนี้ก็น่าจับนะครับผมโอเมน อ้าว ตายเลยโอเมนกู เดี๋ยวขอเคลียร์เจ้าตัวนี้ก่อน คุณไม่รู้เรื่องแล้ว ขอเคลียร์ก่อน เดี๋ยวไม่ยอมจบคลิปสักที เดี๋ยวน้องๆก็จะแบบไม่ได้ดูคลิปสักทีนะครับ โอ้โห โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ โอ้ย มันมาได้ยังไงวะเนี่ย ตัวข้างหลังกูเนี่ย ขอพูดจบคลิปหน่อยเถอะ โอเค งั้นเราไปจบคลิปกันที่อื่นนะครับผม แถวนี้แม่งมีแต่ตัวอันตราย โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยกดติดตามเป็นกำลังใจให้นาย MAOMAEW GAMER ด้วยนะครับผม โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับการจับเจ้าตัว เจ้าตัวนั้นน่ะ นั่นแหละ <laughs> ว่าเรามาดูกันนะครับ ว่าจะโหดมากแค่ไหนนะครับ ค่าสลบ2ล้านนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย